ครับผมชื่อนายณัฐวุฒิ พุกรอด ชั้นปวชสามทับสามเลขที่สองครับ วันนี้จะมาอ่านวงจรแตรครับ แบตเตอรี่ขั้วบวกเข้าที่ฟิวส์สิบแอมป์ไปที่ขั้วสอง มาที่ขั้วสามสิบ ไฟจะรออยู่ที่ขั้วสามสิบ ไปที่ขั้วแปดสิบห้า ผ่านขดลวดไปที่ขั้วแปดหก ไปที่ขั้วเจ็ด ปลั๊กหนึ่ง เอ ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงินเขียว ไปที่ขั้วยี่สิบแปด ปลั๊กสี่ บี ไปที่ขั้วสิบแปด ปลั๊กสี่ อี ผ่านสายไฟเส้นสีดำ ไปที่ขั้ว A ไปที่ขั้ว B ผ่านสายไฟเส้นสีแดง เข้าสวิตช์แล้วก็ลงกาวครับ แล้วก็ไฟที่รออยู่ที่ขั้วสามสิบจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อไฟขั้วแปดห้าผ่านขดลวดเกิดสนามแม่เหล็กไปที่ขั้วแปดหก จากนั้นหน้าคอนแทคจะปิดไฟที่รออยู่ที่ขั้วสามสิบจะผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปที่ขั้วแปด ปลั๊กหนึ่ง เอ ไปที่ขั้วสิบเจ็ด ปลั๊ก เอ เอ หนึ่ง ไปที่ขั้วหนึ่ง ปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปที่ขั้วหนึ่ง แล้วก็ลงกาวครับขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ